บังตา ที่ไหนนะบังตามึงวิอ่ะ
ซ้อมมาเนี่ย
สามัคคี
พอเด้อสองผัวเมียกินแต่เหิง เอายังดูบ่นี่
อืม
นึกว่า นี่นะอยู่นี่
เด้
โอ้
กินบ่เป็นเลยค่ะ ใส่มึง
โอ้สมมุติเนี่ย
นี่แหละจะได้พูดว่าวุ้นเส้นก็เหนียวหนุ่มดี
ยิกโดนนะทำศพ
มือเฮานี่แหละ
ดึงก็ดึงเข้ามาหาเอาอีกเขาปามฮักกับย่างไปหาหนัง ไปเด้อ
บังพักก็เบิด
อืม
มันจะกินไม่หมดเลย น้องมาสิบ่อิ่มมักสองห่อหาง
อยู่บ้านบ่ได้บ่
เอามือก็นี่แหละเอาไป
ไปเจอหนามเนาะคือจัง หายไปแบบรู้กบ เป็นคอนเสิร์ตอะ
กินกินไปน้ำ
ไม่ให้หน้าอันนั้น
หายไปน้ำ ล้างไฟได้โยง มันหนา นึกเจอไปแล้วบ่
นอนได้เลย
พยายามเจอบ่พอ อาหาร นางสาวนางสาว
มันคิดหน่อย
อืม
อย่าง ดวงมือ
โอ้
อะไรให้มันเบิด
แขวห่างเนาะ เข้าทุกหูเลย
เออ แล้วตัวสำคัญ กำอยู่
ไว้
จับเจ้าอีกบ้างเพราะครับ อ๋ออิ่มมาทุกคน กินน้ำเป๊ปซี่ไอคอๆนะคะ นี่นะ เย็น กินมาเลยค่ะน้อง
นี่วะ
อืม บ้านทุ่งน้อยๆนึงเนาะ ห่อน้อยๆซื้อเป็นแต่ละห่อ
อืม
ปิดคลิปให้แล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง